นักกีฬาคนไหนที่หลุด flow หรือชีวิตเหมือนจะพังไม่ได้ดั่งใจทำยังไง พูดสามคำนี้ท่องไว้ในใจค่ะ และเวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายแค่ไหน คุณก็สามารถพูดออกมาโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องโทษใคร อันแรกคือคุณต้องมีความเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญต้องเข้าใจตัวเองว่าเราจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปอย่างไร เมื่อเราเข้าใจ อย่างแท้จริง เราจะไม่โทษสภาพแวดล้อม กลับมาดูที่ตัวเราด้วยความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจกับเหตุการณ์แล้ว เมื่อเราเข้าใจกับตัวเองแล้ว เราจะเกิดการยอมรับ เมื่อเกิดการยอมรับสิ่งสำคัญคำที่สองคือยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้ายอมรับตัวเองได้เมื่อไหร่เราจะก้าวข้ามจากเหตุการณ์นั้นได้เลย แต่ถ้าคุณไม่ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราไม่ปรับไม่แก้ไข มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ยอมรับแล้วก้าวข้ามได้ อันนี้สำคัญมาก เมื่อเกิดความเข้าใจ เกิดการยอมรับเพื่อก้าวข้ามละ สิ่งสำคัญที่มันจะทำให้จิตใจของคุณมีพลังต่อไปคือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วปลุกพลังในตัวเองค่ะ ว่าฉันทำได้ ฉันเริ่มใหม่ เพื่อที่เป็นการฮีลใจหรือดูแลตัวเอง ให้มีกำลังใจในการทำหน้าที่ต่อไป เพราะสิ่งสำคัญตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจ การยอมรับ และการให้อภัย เป็นเรื่องของเราทั้งนั้น ดังนั้นถ้าจิตใจเราแกร่ง เข้มแข็ง เรามีพลังใจพลังกายในการฝึกซ้อมเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆ มันก็จะทำให้สังคมรอบข้างเรา มันดี สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันโฟลว์อ่ะ มันลื่นไหลได้ง่าย ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับตัวเรา ใครที่ชอบคลิปนี้ ใครที่อยากจะมีโฟลว์ใหม่ ใครที่อยากจะมีชีวิตใหม่ คุณทำสามข้อนี้ ชีวิตดีแน่นอน แล้วติดตามที่ช่อง YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ